สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับซอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้อยู่กับ Fortuner รุ่นขายดี Fortuner รุ่นใหม่ 2.4V ปี 2016 ราคา 879,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับราคา 879,000 บาท คือสนนค่าตัวของเจ้า Fortuner รุ่นใหม่ 2.4V คันนี้นะครับมาดูกันว่า สีดำคันนี้มีจุดขายมีดีที่ตรงไหนนอกจากราคาที่ถูกแล้วนะครับจุดขายมีอะไรบ้างคันนี้ผมเพิ่งเคลือบแก้วมาเลยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าสีเงาเลยนะครับดำเมทัลลิกนะดำมุกมาเลยนะครับอันนี้เพิ่งเคลือบแก้วมาเลยนะครับ 879,000 บาทสำหรับ Fortuner รุ่นใหม่รุ่นขายดี 2.4 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับก็จะมีตำหนิที่ต้องเก็บงานอยู่ชิ้นเดียวนะครับ จริงๆนะถ้าลูกค้าไม่อยากให้ทำสีผมก็แต้มสีให้ได้นะครับตัวนี้นะครับนิดเดียวนะครับก็ต้องดูก่อนว่าถ้าเราไปทำสีมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเขาจะบอกว่าเอ้ยรถเป็นอะไรมาหรือเปล่าจริงๆแล้วมันมีตำหนิแค่นี้นะครับมีแค่นี้เลยนะครับนิดเดียว แต่ถ้าลูกค้าประสงค์ที่จะให้เก็บสีก็จัดการให้ได้นะแต่ว่าถ้าลูกค้าบอกว่ากลัวเสียประวัติรถก็แต้มสีดำฉะนั้นก็จบนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับก็รุ่นนี้ก็ออกแบบมาใหม่ทั้งหมดแล้วแหละนะครับทิ้งตัวเดิมที่เป็น Fortuner แชมป์หมดแล้วเป็น รูปทรงภายนอกภายในเครื่องยนต์เกียร์เป็นบล็อกใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้านหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ BI Beam LED ไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็นโครเมียมรมดำภายในไฟตาสวยเลยนะผมจะเปิดไฟให้ดูนะผมจะเปิดไฟ Daytime Running Light ให้ดูนะครับ อันนี้คือถ้าเราวิ่งเนี่ยตอนกลางวันนะไฟมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกที่ครอบโครเมียมนี่คือแต่งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับชุดกระจังหน้าโครเมียมรมดำนะครับตัวนี้ อันนี้คือชุดแต่ง จากโรงงานนะครับไม่ได้มีการแปลงหน้าไม่ได้ใครจะไปแต่งเป็นTRD ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับจุดขายรถมือสองนะครับนอกจากราคาที่ถูกแล้วนะครับเรามาดูกันว่า ความสวยความเดิมเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะต้องมาวัดกันเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้ได้มาเนี่ย รถสวยมาก สวยเดิมทุกจุดนะสวยเดิมเลยนะครับห้องเครื่องเนี่ยเม็ดอาร์คฝากระโปรงน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์ค mark จุดทุกอย่างเดิมจากโรงงานทั้งหมดนี่คือ จุดขายสำคัญของรถมือสองนะครับซึ่งผมเองก็ทีมงานนะครับ ฝ่ายจัดซื้อก็คัดรถมาอย่างดีนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถของ ชาวต่างชาตินะครับเขาซื้อมาป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับใช้รักษามากๆเลยนะครับประวัติเช็คศูนย์ตลอดและคันนี้ผมจะพาไปดูเลขไมล์นะบอกว่าไมล์น้อยมากคันนี้นะครับ 879,000 บาทนะครับสำหรับสนนค่าตัว ของเจ้าคันนี้นะครับเนี่ยปี 2016 นะครับ 2.4 นะ 2,393 ซีซี 150 แรงม้านะครับตัวนี้ บล็อกเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 150 แรงม้าสวยเดิมๆแบบนี้ 879,000 บาท ต่อว่ารถสภาพแบบนี้นะครับรถสภาพแบบนี้ ใครช้าก็ไม่ทันแน่นอนเพราะว่าทุกคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้ก็คือรถขายไปหมดแล้วนะครับผมพยายามจะหาคันใหม่มาทดแทนนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กติดรถนะแม็กขอบ18นิ้วติดรถนะครับ แม็กสี two-tone นะครับสีเงินไทเทเนียมตัดกับสีเทาดำ เป็นแม็กติดรถไม่ได้มีการ แต่งแม็กมาเพิ่มนะครับนี้แล้วก็ถอยมาดูที่มุม45องศานิดนึง พวกชุดบันไดข้างชุด rack หลังคาตัวนี้ 2.4 ตัวนี้ให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ สำหรับ ภายใน ต้องบอกว่าไปดูที่เลขไมล์ก่อนสำหรับราคาคันนี้นะครับ 879,000 บาท ไมล์ 46,000 ไมล์ 40,000 กิโลผู้ชมไมล์ 46,073 กิโลเมตร กับราคานี้นะครับสภาพแบบนี้ต้องบอกว่าดูภายในได้เลยนะครับ ภายในของ 2.4V เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มชุดเครื่องหนังแท้สีน้ำตาลเข้มนะครับแต่มองไปที่เบาะเนี่ยผมเอามาให้ดู book service คู่มือการใช้งาน สมุดรับประกันนะครับ อยู่ครบหมดนะครับคันนี้ต้องบอกว่าครบทุกอย่างนะครับ book service กุญแจสำรองนะครับประวัติการเช็คศูนย์นะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตามรอบตามระยะตลอดนะครับ สามารถเช็คได้เลยนะครับตัวนี้ ไม่ 40,000 กิโลนะครับภายในดูภายในนะครับชุดมันจะตกแต่งสลับกับลายไม้นะครับให้มันเป็นสีน้ำตาลโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับลายไม้มันก็จะ balance match กันกับเบาะตัวสีน้ำตาลนะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะครับเกียร์อัตโนมัติ6 speed เป็นเกียร์บล็อกล่าสุดแล้วเพราะตัวก่อนของแชมป์มันจะเป็น5 speed นะครับ มี Eco Mode Power Mode เหมือนกันนะครับแล้วแต่โหมดการขับขี่แบบประหยัดหรือแบบแรงก็ได้นะครับ มีเกียร์มือให้ด้วย Paddle Shift นะครับสำหรับการขับขี่แบบโหมดสปอร์ตนะครับใครที่ชอบที่จะ ขับรถแบบโหมดเกียร์ธรรมดานะครับก็ตอบโจทย์ได้แล้วก็ตัวนี้ เป็นจอ touch screen 7 นิ้วนะครับเป็นจอ touch screen 7 นิ้ว สตาร์ทเครื่องให้ดูจอด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับรุ่นนี้เลยนะปกติผมจะถอดเก็บไว้แหละนะครับแต่ครั้นี้เพิ่งมานั่นก็คือ micro SD card เนี่ยนะครับเล็กๆเนี่ยนะฮะ คือปกติแล้วเนี่ยผมจะรถที่จอดขายในโชว์รูมผมจะถอดเก็บไว้นะครับป้องกันการสูญหายนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็มันโอกาสหายจะได้ง่ายเพราะบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นการ์ด เพลงการ์ดภาพการ์ดอะไรพวกนี้จริงๆมันคือ การ์ด navi นะครับคือการ์ด navi นะครับ เนี่ยนะครับนี่มันคือการ์ดของตัวนี้นะครับ เห็นไหมตัวนี้เลย แต่สมมุติว่าบังเอิญว่าเราถอดออกนะครับเรียบร้อยเลยนะครับดับเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่คนที่ซื้อรถ Fortuner รุ่นใหม่นะฮะ ต้องระวังนิดนึงนะครับตัวนี้ผมจะถอดเก็บไว้ให้นะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลมี แอร์ราว3ตอนนะแอร์3ตอนแล้วก็มี ปุ่มเนี่ยปุ่ม rear cool มันจะขึ้นมาอยู่ด้านบนด้วยกันหมดแล้วถ้าเป็นรุ่นเก่ามันอยู่ข้างล่างไงบางทีเปิดไม่เป็นบอกแอร์หลังไม่เย็นนะครับโตโยต้าเขาก็แก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 40,000 กิโล 46,000 กิโล 879,000 บาท ตัวนี้ให้เบาะไฟฟ้ามา ข้างคนขับนะเบาะไฟฟ้า8ทิศทาง นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็รุ่นตัวปี 18 19 จะให้มาคู่หนึ่งแต่ตัวนี้ให้มา อันเดียวนะครับ ลืมดูด้วยนี่เห็นไหมเจ้าของเดิมเขาใช้รักษามากเขาเอาพรมใยบวบนะต้องพรมแบบดีนะพรมใยบวบเข้ารูปนะครับ ฉะนั้นแล้วพวกฝุ่นพวกอะไรพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยดูแลรักษาง่ายมากนะครับน้ำหกฝุ่นเนี่ย นี่คือพรมใยบวบเข้ารูปราคาหลายตังค์นะ ครับ เบาะแถว3แถว2นะครับ รถ 40,000 กิโลคุณผู้ชม แทบไม่ได้ใช้หรอกผมดูลักษณะแล้วดูลักษณะตามเบาะจริงๆแล้วน่าจะมีรอยนั่งแค่คนเดียว เบาะแถว2แถว3นี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอันนี้เบาะแถว2คือไม่มีตำหนิเลยนะครับไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย แล้วก็มาดูที่ ด้านหลังนะครับอันนี้เปิดประตูไฟฟ้าอยู่แล้วสำหรับตัว V นะครับยกเว้นตัว G ที่เป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นประตูธรรมดา นี่ นะครับ ผมใยบวบเข้ารูป ทั้งคันเลยนะครับสามารถดูแลรักษาได้ง่ายมากเวลาดูดฝุ่นเวลาน้ำหกน้ำอะไรใส่ก็ ช่วยให้พรมของรถเนี่ยพรมของรถมันจะเป็นสีดำนี้ใช่ไหม เนี่ยถ้าหกแล้วมันจะดูแลยากแต่ถ้าเราซื้อพรมเข้ารูปพวกพรมใยบวบพรมกระดุมมายิ่งพรมใยบวบเนี่ยแพงกว่าพรมกระดุมอีกนะครับ ดูภายใน ต้องบอกว่าภายในนี่สวยเดิมสนิทเลยนะครับเพราะว่ารถใช้น้อยมากนะครับ 46,000 กิโลเป็นรถของชาวต่างชาตินะครับซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับ ส่วนใหญ่ก็บินไปมานะครับมาเมืองไทยแล้วก็บินกลับประเทศบ้างนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ไปไหนก็เอารถมาขายผมเพราะที่บ้านมีรถหลายคันนะครับ สวยเดิมสนิทนะครับหน้าหลังเลยนะครับ ดูนะครับพวกไฟทงไฟท้ายชุดแต่งตัวนี้แต่งมาให้จากโรงงานนะสปอยเลอร์ไฟเบรกตรงที่3นะครับไฟท้ายเนี่ยผมต้องว่ามีผมชอบเป็นการส่วนตัวเพราะผมว่าออกแบบมาค่อนข้างสวยนะครับเป็นไฟท้ายรูปทรงไฟท้าย LED แล้วก็รูปทรงคล้ายๆกับบูมแมลงนะครับสวยมากยิ่งตอนกลางคืนเวลาเราขับนี่สวยมากนะตัวนี้เขา scuff plate เขาแต่งเขาซื้อมาแต่งเพิ่มนะครับกันรอยเพราะบางทีเรายกของยกอะไรบางทีไปวางใส่ตัวรถมันจะกันรอยแต่ตัวนี้เขาละเอียดนิดนึงเขาซื้อ scuff plate นะครับของFortuner เลยมีเฉพาะชุดแต่งของ Fortuner ตัวนี้เลยนะครับเอามา scuff plate มาติดกันรอยไว้ สวยงามนะครับสำหรับสีดำมุกคันนี้ 879,000 บาท Fortuner 2.4V ปี 2016 ไมล์ 46,000 กิโล รถสวยๆแบบนี้นะครับ ใครมองหาอยู่รุ่นนี้ ช้าไม่ทันแน่นอนกับรถสภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่า ราคารถเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถขึ้นอยู่กับเลขไมล์ด้วยนะครับเพราะรถผมนี่มีทุกราคาตั้งแต่รุ่นใหม่ตั้งแต่ราคา799ก็มีนะครับ 850,000 ก็มี 890,000 ก็มีนะครับ 899,000 879,000 ก็มีแต่สังนี้นะครับ 40,000 กิโลขายเพียง 879,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องมงคลคาร์เซ็นเตอร์ YouTube Channel ของมงคลเซ็นเตอร์รถยนต์เพจรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับหรือโทรหาผมสายตรงสอศักดาตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิป หรือ เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในเว็บนะครับมีเบอร์สอศักดาอยู่แล้ว ติดต่อสายตรงมาเลย ถ้าใครอยากได้คันนี้ช้าไม่ทันแน่นอน สำหรับคลิปนี้ FORTUNER คันนี้ 879,000 บาท 2.4V ปี 2016 ไมล์ 46,000 กิโล สวัสดีครับ